สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันนงรักสุวรรณพันธ์และก็ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ ได้พาท่านผู้ชมมาพบกับเซนทามังคุดคัดค่ะ ที่เสริมรายได้ระดับโอ้โห เยอะมากก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็วันนี้คุณ มณฑาค่ะ ภานุรัตน์นะคะ ยินดีอย่างยิ่งที่จะเผยแพร่องค์ความรู้นี้ผ่านเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ของเรา เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณพี่มณฑากันก่อนว่าแกทำอยู่ที่ไหนยังไง เดี๋ยวมาทำความรู้จักก่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพี่มณฑาตั้งอยู่ที่ชุมชน
ชุมชนหน้าสถานีรถไฟเขตสะพานยาวค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยู่ตำบลท่าวัง
ตำบลท่าวังอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง ค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชของเราเองค่ะ แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะเผยแพร่องค์ความรู้นี้ผ่านเว็บไซต์รักบ้านเกิด
ไม่ไม่ถึงไม่มาก
ดอท คอม ของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ การทำมังคุดคัดขั้นแรกเราต้องทำยังไงอะคะคุณพี่มณฑา
ปาดหัวปาดท้ายก่อนนะคะแล้วก็ปาดท้ายเสร็จแล้วแล้วก็เรามาแกะนะคะ
ปาดหัวปาดท้าย ค่ะ ค่ะ วิธีการแกะโอ้ทำอยู่หลายปีแล้วเหรอคะเนี่ย
ค่ะ ลูกสิบคนนะคะ
โอ้โห
แล้วก็คนที่สิบพอดีค่ะ มารับช่วง
อือหือ รายได้ดีไหมคะ
แล้วก็อาชีพ ก็ดีกว่าลูกได้ทำงานส่วนตัวค่ะ
โอ้
ได้ได้อาชีพของตัวเองไป
ค่ะ รับรับซื้อมังคุดที่ยังไม่สุกใช่ไหมคะเนี่ย
เนี่ยค่ะ ยังไม่สุกค่ะประมาณ
จากสวนเขาก็มาส่งใช่ไหม
เขาก็มาส่งทั้งปีค่ะ
ค่ะแล้วก็มาแปรรูปแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ เราใช้น้ำอะไรอะคะนี่น้ำ
น้ำเกลือกับน้ำปูนใสค่ะ
อัตราน้ำหนึ่งกะละมังเกลือเท่าไหร่ปูนใสเท่าไหร่คะ
ค่ะเกลือเกลืออ่าใส่ปอจมมังคุดเนี่ยค่ะ ประมาณสองร้อยลูกเราใส่ไปหมด
อ๋อ
แล้วก็เกลือหนึ่งถุงน้ำหนึ่งปอจมค่ะ
จ้า
แล้วก็
พอเราพอเราคัดเสร็จแล้วก็เราไปทำยังไงคะ
มา มาแช่ก่อนค่ะแช่น้ำก่อน
แช่น้ำ แล้วก็ไป
แล้วก็มาถึงก็เอาเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็
นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
อ่า โอ้โหน่ากินมากเลย
เสร็จแล้วนะคะ
ขาวมากเลยนะคะคุณมณฑา
เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ลงมือเสียบนะคะ
อ๋อเสียบเป็น
นี่ เสียบเป็นไม้นะคะถ้าไม่นั้นเขาจะไม่รู้ว่าเป็นมังคุดคัดนะคะ
เป็นไม้ เรารู้ได้ยังไงอะคะว่าลูกไหนหวาน ลูกไหนไม่หวาน
อย่างนี้ค่ะ ลูกเล็กจะจะเปรี้ยวค่ะ
ลูกเล็กจะเปรี้ยว ลูกใหญ่จะหวานใช่ไหมคะ
ลูกใหญ่จะหวานค่ะ
นี่ไม้หนึ่งเท่าไหร่อะคะเนี่ย
ไม้ละยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาท โอ้โห ขาวน่ารับประทานมากเลยนะคะ ถ้าเอ่อท่านผู้ชมเห็นแล้วสนใจต้องติดต่อยังไงอะคะเนี่ย
อ๋อ ชุมชนหน้าสถานีรถไฟเขตสะพานยาว เชนทามังคุดคัดนะคะ
อ่า อร่อยใช่ไหมคะเจ้านี้คือชื่อลือลั่นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ทางทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ก็ต้องขอขอบคุณคุณมณฑาเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะค่ะนุ่งแม่ไม่ไหว
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องราวด้านการเกษตรดีๆอย่างนี้สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ของเราสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ